สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอสวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ที่กำลังเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม ค่ะมื้อนี้จินตนาวันที่ยี่เอ่อยี่สิบหกเนาะค่ะมื้อนี้เนาะยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชมแอร์อันนั้นตาอ่ารัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจินตนาจะลงแนวทางอ่าเป็นเลขกำลังวันค่ะคุณผู้ชม เลขกำลังวันค่ะของสอเขียวเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นแบ่งให้จินตนามาค่ะตั้งแต่เอ่อได้งวดหนึ่งละมั้งนะคะคุณผู้ชมนี่งวดที่สองค่ะแต่ก็เข้าอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมได้มาก็เข้าอยู่ขอเพียงให้รู้ว่าเลขมาหลักใดค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ว่ามาศูนย์มาเจ็ดมาเก้าถ้าเก้าก็มีเก้าศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าแปดจะเข้าปะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าอ่าถ้าไม่มีเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแต่เจ็ดแปดมันออกไปแล้วค่ะเจ็ดสองไม่มีเลยทีนี้ถ้ามาหลักสองเนี่ยเออสองหลายอยู่ค่ะคุณผู้ชมงวดนี้อ่าเห็นเห็นสองหลายเสี้ยนเนาะค่ะคุณผู้ชมมีสองด้วยค่ะเพิ่นก็ให้มาสองศูนย์ก็หลายเจ้าอยู่ค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนาก็เห็นอ่าหลายเสี้ยนเพิ่นให้มามีสองถ้ามีสองก็มีสองศูนย์สองสองสองเจ็ดสองแปดค่ะคุณผู้ชมแต่ไม่มีสองเก้านะถ้ามาเก้าถึงจะมีอ่าเก้ามาเก้ากับว่ามีเก้าสองค่ะคุณผู้ชมงวดนี้จะจริงไหมเพราะว่าเลขกำลังวันค่ะคุณผู้ชมงวดงวดที่แล้วเข่าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเข้าทั้งสองอันนั่นเลยค่ะเพราะว่าเลขมาหกกับเข่าหกสองค่ะแต่ผลออกเอ่อหกสองหกเนาะค่ะเข้าตัวกลับแล้วก็มีล่างเจ็ดแปดกะมาเจ็ดขันมาเจ็ดอีหลีกะขันเฮารู้หลักมันเนาะค่ะว่าเลขมาสินะมันก็จะมันก็เข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชมเข้าเจ็ดแปดแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยมันบ่รู้หลักนี่แล้วค่ะคุณผู้ชมไม่รู้หลักเลยก็คือมันเยอะค่ะเพราะว่าเลขกำลังวันจากมาศูนย์สี่ก็มีสี่ชุดเนาะค่ะสี่คู่จากมาหนึ่งก็มีสี่คู่หนึ่งถึงเก้าสี่คู่เก้าห้าสี่สิบห้ามีสี่สิบห้าตัวหมดคำสิบอกค่ะคุณผู้ชม สี่สิบห้าชุดค่ะชุดสองตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมถ้าเขาจับเบิดนี่ก็วิ่นพอดีละค่ะคุณยายก็บ่มีเงินซื้อหมากซื้อผู้ ผู้มีลูกน้อยไปโรงเรียนก็บ่มีเงินสิเหลือให้ลูกไปโรงเรียนเท่านั้นแหล้วค่ะคันหรือว่าปิดเทอมก็ ยิ่งต้องเปลืองเข้าไปโรงเรียนเด้อค่ะคุณผู้ชมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ เพราะว่า อ่าถ้าเราบ่รู้หลักเลขนะคะมันก็จะพาเราขาดทุนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าการลงทุนคือความเสี่ยง ก็บ่อยากให้คุณผู้ชมเสี่ยงค่ะ อ่า เสี่ยงบ่ให้เสี่ยงหลายค่ะคุณผู้ชม เล่นน้อยๆอ๊อเจาะคือปลาจ่อมแหมค่ะคุณผู้ชม ปลาจ่อมจินตนาก็เฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นพาเอิ้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> ปลาจ่อมว่าซั่นเฮ็ดจั่งอ๊อเจาะจั่งซี้น่ะค่ะให้ประมาณนั้นน่ะค่ะคุณผู้ชม ต้องดูแล้วต้องให้มีสติค่ะให้ม่วนให้ซื่นกับตัวเลขเนาะค่ะคุณผู้ชม เบิ่งให้ม่วนเบิ่งให้เพลินค่ะบ่แม่นเบิ่งตัวใดก็แม่นเบิดตัวใดก็แม่นเบิดโอ้ หาบกะตาหนึ่งก็บ่พอแล้วค่ะคุณผู้ชมเอ้ย จินตนาก็บ่หวาดบ่ไหวคือกันล่ะค่ะอ่าผู้สิแนะนำแนวทางเนาะค่ะเนาะเว้าไปหลายก็แฮ่งบ่แฮ่งยิ่งไปเชียร์เท่าใดคุณผู้ชมก็แฮ่งสิไปนำเนาะค่ะจินตนาบ่เชียร์เด้อค่ะเว้าไปตามความจริงที่ได้มาเลยเพราะว่าจินตนาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวนี้ดอก แม่นเจ้าของบ่มักปานใดหรือว่ามักปานใดก็จะบ่เชียร์ค่ะคุณผู้ชม จะเว้าไปจั่งซี้ล่ะเอาให้คุณผู้ชมเชื่อเอาโลดเนาะค่ะ คันบ่เชื่อคน <laughs> บ่เว้าให้คนเชื่อเนาะค่ะเว้าให้คนฟังค่ะคุณผู้ชม พูดให้ฟัง พูดให้มีสติพูดให้อ่ามีข้อคิดแหมค่ะ บ่แม่นไปเว้าไปเชียร์ซะจนอุ๊ยเลขเข้านี่ตัวนี้เข้าเดะนี่จั่งซั้นจั่งซี้บ่บ่เว้าเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะไม่โม้ค่ะเพราะว่า จินตนาก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนอะค่ะให้คุณผู้ชมเบิ่งเอาค่ะตัวเลขมันเป็นเพียงแค่แนวทาง แนวทางให้มาเบิ่งค่ะอ่าเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยว่ามีตัวนี้ตัวนี้แล้วมันมาตัวนี้ละจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม แนวทางของคนนั้นมาเพิ่นให้มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จั่งซี้เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะตัวเลขแนวทาง ของรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เป็นเลขกำลังวันค่ะคุณผู้ชมจินตนาลืมลงวันที่ค่ะคุณผู้ชมเขียนขีดเส้นกับไปคนละทางค่ะสมชื่อว่าผู้เฒ่าเนาะ เอาค่ะคุณผู้ชมเบิ่งเอาเด้อค่ะเป๋แบบว่ามันขึ้นบันไดค่ะ อ่ะเจิดขึ้นไป ค่ะถ้ามีถ้ามีศูนย์ศูนย์มาจะเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดค่ะคุณผู้ชมก็ให้เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมหนึ่งมาจะมาอะไรมาหนึ่ง หนึ่งไหมหนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดอ่ะสองมาก็สอง ศูนย์ สอง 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 เจ็ด สอง แปดค่ะสามมาก็สาม สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สี่มาก็สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้าค่ะถ้าห้ามาก็ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้าที่เป็นไปได้นะคะคุณผู้ชม ถ้าหกมาจะหก สาม หก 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 เจ็ด หก เก้า เจ็ดมาก็เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด แปดมาก็แปด แปด แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ถ้าเก้ามาก็คือเก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปดค่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นไปได้ไหมจะตรงตามนี้เหมือนงวดที่แล้วไหมคะขอเพียงแต่ว่าเด้อค่ะคุณผู้ชมฟังจินตนาเว้าก่อนเด้อ ปสิว่าเลขบ่เข้าก็มาเว้าอีกเนาะค่ะคุณผู้ชม เข้าบ่เข้าจินตนาก็เว้าคือเก่าค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางมันได้มาแบบนี้เพิ่นเฮ็ดให้มาค่ะ จินตนาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเพิ่นจังค่อยได้มาแบบนี้แล้วไปเฮ็ดเฮ็ดจังไดเพิ่นจังเข้างวดที่แล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็เลยอยากเอามาฝากคุณผู้ชมคือเก่าค่ะ ตัวเลขแนวทางอันนี้ ถ้าให้เฮารู้เพียงแต่ว่าเฮารู้ว่าเลขสิมาบนมาล่างโตใดจังซี่เนาะค่ะคุณผู้ชมสิมาสองบอจังซี่นะคะ สิมาสามบอเลขมาหยังนอมาหามาหกมาเจ็ดโอ้ยเลขมาเจ็ดติเฮาก็เบิ่งหลักเจ็ดค่ะเจ็ดว่ามีเจ็ดหยังแน่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้วิธีการดูเด้อค่ะ จินตนาแนะนำวิธีการดู ดูให้เป็นค่ะคุณผู้ชม บ่แม่นว่าแบบอุ้ยมักตัวใดอยู่ในนี้ไขว่ไปเบิดเลยค่ะอ่าเป็นเลขกำลังวันที่ทำออกมาเป็นล็อกว่าหวยออกวันจันทร์ที่จะถึงนี่ล่ะถ้ามาตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างสินะคะคุณผู้ชม อันนี้ได้มาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะเอาค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมมาไว้ทะเบิงค่ะ แล้วก็จะให้ดูประวัติงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ประวัติงวดที่ผ่านมาค่ะ เห็นไหมค่ะเลขมาหก เลขมาหกค่ะงวดที่แล้วเพราะว่าหกขึ้นบนเด้อ หกบ่มาล่างมาสั่นค่ะ จินตนาได้ยินเนาะค่ะ เสียงส่วนมากเว้ากันแบบนั้นเนาะค่ะ จินตนาก็มันจะหกหยังนอหกหยังนอเนาะค่ะคุณผู้ชม <coughs> ขออภัยค่ะ อ่าหกหยังก็เลยมาหกอีหลีค่ะคุณผู้ชมมาที่สองหกค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้มานี่หกสองก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะทุกคนซื้อหวยก็ต้องกลับ อืม อันนี้จินตนาเว้าเว้าเว้าความเป็นกลางเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็มาเจ็ดค่ะคุณผู้ชมล่างมาเจ็ดก็ได้เจ็ดแปดตรงๆเนาะค่ะอันนี้คือเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมของงวดที่แล้วค่ะเอาค่ะงวดนี้แคปหน้าจอไว้แล้วก็จินตนาก็จะบอกคุณผู้ชมต่อว่าขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีค่ะมันมานปังปัง วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ขอให้มีเงินซื้อหมากซื้อผู้ซื้อกับเขาวกับป่าเนาะค่ะคุณผู้ชมเงินให้ลูกให้หลานมีเงินเข้ากระเป๋าเอาไว้กินไว้ใส่เอาไปทำบุญทำทานกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะทุกๆคนเด้อค่ะคุณผู้ชมให้โชคให้มานขอบคุณค่ะที่เขามาชมช่องจินตนา Channel ที่กดติดตามที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ